ที่แกเอาไปกรอง แล้วเหล็กเหลือแค่ศูนย์นะครับเหล็กเหลือแค่ศูนย์
คือไม่อนุญาตให้เอาน้ำติดไปดื่มนะ เอาแต่ลิ้นดูเฉย รู้เราเป็นน้ำใต้ดิน โดนลิ้นแล้วเนี่ยมันเหมือนโซดาติดลิ้นเลยเหมือนน้ำโซดาที่เราผสมเหล้าเนี่ยโซดาสิงห์โซดาอะไรเนี่ย ติดลิ้นเนี่ย รู้เลยว่าเป็นน้ำแร่โซดา เพราะเราไปทดสอบน้ำแร่แถวสันกำแพงแถวเชียงใหม่เนี่ย มันจะเป็นอีกรสชาติไม่เหมือนกัน แล้วที่เราไปต้มไข่ลวกน้ำพุร้อนเนี่ยน้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ย อันนี้ไม่ร้อนนะ
อธิบดีไปยืน ท่านอบจ
ใสเลยน้ำใส
สัก10 นาทีมันจะแดง เพราะมันมีเหล็ก
ใสใสใสมากเลยใสไหมใสนะ
เดี๋ยว สื่อต้องบอกหน่อยนะว่ามันมีเหล็กเยอะนะ ตัวนี้คือเหล็กมันยังเกินอยู่นะครับเหล็กมันประมาณ 10 ppm นะครับเพราะฉะนั้นแต่กรมเขาเอาไป refine อ่ะเอาไปทำให้เหล็กเหลือแค่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรดื่มเยอะนะครับชิมได้ คืออยากให้ซูมดูขอบที่มันเป็นสีแดงๆนั่นแหละคือคราบเหล็กตอนเอาน้ำขึ้นมามันจะใสๆไงแต่พอสักพักมันออกซิเดชันกลายเป็นสีแดง เหล็กเหลือศูนย์นะครับเหล็กเหลือศูนย์แล้วก็คือเขามีชุด mobile lab เขาจะตรวจได้นะครับไม่ใช่ว่ามโนนะเขาตรวจจริงๆนะครับ แล้วก็พอเหล็กเหลือศูนย์เนี่ยท่านอธิบดีแกก็ยิงขึ้นไปเก็บพักไว้แล้วก็ประชาชนถึงมาเอาจากจุดนั้นไปได้ ตรงนี้ชิมได้แต่ว่าอย่ารับประทานเยอะ ไม่งั้นเนี่ยไอ้สีแดงๆที่อยู่บนขอบอ่างจะไปอยู่ในกระเพาะท่านนะครับ คือตอนเอาขึ้นมามันใสไง เคมีมันจะเปลี่ยนนะครับ นะฮะเหล็กก็จะออกซิเดชันเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใสๆเนี่ยต้องเอาไปกรองก่อนที่โน่น
ตรงนั้นต้องผ่านอย.ด้วยไหมครับ
ของกรมทำอยู่แล้วมั้งใช่ไหมท่านอธิบดีใช่ไหม
เครื่องกรองเรามีอย.อยู่แล้ว
ครับครับครับ
โรงงานน้ำเรา เดี๋ยวผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังนิดหนึ่ง คือถ้าอย.เนี่ย การค้าต้องมีอย.โรงงานการค้าทุกโรงงานผลิตต้องมีอย.นะครับ ถ้าเป็นของถ้าทำเพื่อแจกจ่าย นะครับให้ได้ คุณภาพน้ำดื่ม เท่านั้นไม่จำเป็นต้องมีอย.เข้าใจไหมถ้าเราแจกจ่ายเนี่ยไม่ต้องมีแต่คุณต้องได้มาตรฐานน้ำดื่ม นะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยมีจุดจ่ายน้ำเนี่ย200 กับ 3 แห่งทั่วประเทศไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวที่นี่เป็นแหล่งที่204เข้าใจไหมครับเป็นจุดที่204โรงงานที่ผลิตขวดน้ำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ส่วนใหญ่นะครับมี13โรง ประมาณ 80% มีอย.อย.ก็คือเขาจะไปดูขบวนการผลิตว่าสะอาดไหมถูกหลักมาตรฐานน้ำดื่มหรือไม่เท่านั้นเองเพราะมาตรฐานดื่มมันจะมีระบุแร่ธาตุอะไรตัวอะไรเท่าไหร่เหล็ก นะครับเหล็กซึ่งพวกเราเป็นห่วงกัน มีได้ไม่เกิน 0.3 แต่เครื่องกรองเราออกมาแล้วเหล็กเราเหลือศูนย์ไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณคนที่เป็นห่วง ผมอยากให้คนที่เป็นห่วงเนี่ยกลับไปดูน้ำดื่มตามตู้กดต่างๆว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า อย่ามาห่วงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพราะอธิบดีรับผิดชอบอยู่แล้ว เข้าใจนะ
คือเมื่อวานเนี่ยท่านนายกเห็นทางกระทรวงทรัพย์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านปลัดกระทรวงและท่านอธิบดีศักดาเนี่ยนะครับได้เอาไปโชว์เอาน้ำดื่มที่มีคุณภาพน้ำแร่ที่มีคุณภาพเนี่ยท่านนายกก็ประทับใจและก็ดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประเด็นแรกก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องของวิกฤตของภัยแล้งเนี่ยก็สามารถจะมีน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยเฉพาะ ท่านอธิบดีก็รายงาน ทุกเรื่องนะครับแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องสายน้ำในความยาวถึง23กิโลเมตรแล้วก็มีน้ำเพียงพอน้ำใต้ดินเพียงพอถึง500ล้านลูกบาศก์ ที่จะใช้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยท่านนายกก็ยังมีแนวความคิดว่า ลองขยายผลไปดูจุดอื่นๆที่จะมีน้ำใต้ดินอย่างนี้ลักษณะน้ำแร่อย่างนี้หรือน้ำที่มีคุณภาพนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอย่างนี้จุดอื่นๆจะเป็นการแก้ไขวิกฤตของภัยแล้งได้ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีแนวทางผมได้ท่านอธิบดีได้คุยกันว่า ผมจะนำกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าอยากจะมีงบประมาณสักจำนวนหนึ่งนะครับไม่ประมาณสัก 2-3 พันล้านเนี่ยทำโรงงานผลิตน้ำดื่มของรัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะน้ำแร่เนี่ยผลิตเพื่อให้เกิดแจกจ่ายพี่น้องประชาชนยามเกิดวิกฤต อุทกภัยก็มีน้ำไปจ่ายแจกจ่ายพี่น้องครัวเรือนที่ขาดการที่จะถูกอุทกภัยเอาไปช่วย หรือไม่เวลาที่พี่น้องถูกภัยแล้งนะครับมีวิกฤตภัยแล้งก็สามารถแจกจ่ายพี่น้องตามชนบทตามอะไรได้ ถ้ารัฐบาลมีโรงงานของรัฐขึ้นมาเอง โดยให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับกรมน้ำบาดาลเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับและสามารถที่จะผลิตโรงน้ำดื่มได้เองเนี่ยผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าต่อไปพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะมีน้ำอุปโภคบริโภคที่สะอาดดื่มทุกครัวเรือน และเป็นน้ำที่มีคุณภาพทางแร่ธาตุด้วย ตรงนี้ผมก็คิดว่าถ้ารัฐบาลลงทุนทำเนี่ยก็จะสามารถได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และคนไทยจะได้ดื่มน้ำที่สะอาดจริงๆ เหมือนตามแนวทางของทางท่านอธิบดีศักดาได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ที่สุดตรงนี้ท่านนายกก็ได้พูดกับท่านรัฐมนตรีพูดกับท่านปลัดและผู้อธิบดีว่าต่อไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของห้วยกระเจาของกาญจนบุรี โดยเราอาจจะมีการให้ทางอบจโดยท่านนายกหมอหนุ่ยนะได้เสนอโครงการนะครับ ทางอบจทางท้องถิ่นได้เสนอโครงการขึ้นไปของงบประมาณในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวมาดูน้ำแร่นะครับที่ผุดจากใต้ดินตลอดระยะเวลาเนี่ยไม่มีลดเลยระดับเหมือนเดิมปกตินะครับ ไม่มีลดต่ำลงไป และขณะเดียวกันก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับชุมชนท้องถิ่น อาจจะมีการ พี่น้องประชาชนในชุมชนก็จะได้มีรายได้จากการค้าการขายให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวแห่งนี้ถือว่าเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เดี๋ยวไปรถโมบายเดี๋ยวน้องก็จะตรวจให้ดูสดๆเลยนะครับ
ตรงนี้ครับหันหน้ามากล้องหน่อยครับ โอเค พี่ไม่เห็นเลย ใช่ใช่ ครับ เอาสักหน่อยเอาไหม